แล้วเขาก็เลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เป็นผู้สาวขาเลาะจริงๆค่ะ จริงๆ เป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆดิฉันก็นึกตกใจอยู่เหมือนกัน ว่าถึงขนาดที่คือต้องไปเฝ้าดิฉันเข้าเวลามีคนเอาอะไรเข้าไปให้ดูในช่องของ Mai Chalawan ดิฉันก็จะไปดูผ่านๆนะคะ อย่างอันเนี้ยอย่างเมื่อเช้าที่เป็นเรื่องราวของไลฟ์เก่าแล้วก็เป็นแชทที่คุยกันกับเมรีมีคนถามว่าใครเป็นคนส่งแชทดิฉันบอกว่าแชท inbox นี่นะคะ ถ้าเป็น inbox เนี่ยเขาจะคุยกับเมรีเมรีไม่ได้คุยไลน์กับสาวิตรีเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะชื่อพัชรมนนั่นก็คือคุยกับเมรีที่ใช้ชื่อว่าภูผาฟ้าใสแต่ตอนนี้คุณไม่ต้องไปหาอะไรนะคะใครที่ใครที่เป็น เอฟ ซี สาวิตรีอยู่แล้วเป็นเพื่อนกับเขาดิฉันว่าโดนถีบออกมาหมดแล้วแล้วเขาก็ล็อกโปรไฟล์หมดนะคะสเดเตก็ล็อกโปรไฟล์ด้วยคุณยุจังสวัสดีค่ะ <coughs> เอาความรู้สึกดีๆกูกลับมาเลยก็ดิฉันเสียใจอยู่นิดนึงตรงที่เขายืนยันนั่งยันเมื่อไม่กี่วันนี้เองว่าคือจะไม่ทำร้ายแต่ตอนนี้นะคะข้ออ้างของเขาก็คือก็อียานมันเลวไงก็อียานมันไม่หยุดไงเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเอาออกมา คุณเบญจวรรณสวัสดีค่ะเขาถึงต้องเอาออกมาเพราะยานไม่หยุด พวกนี้จะมีจะมีประโยคสำเร็จรูปอยู่ประโยคเดียวก็คือว่าเป็นเพราะอียานพังเพราะอียานแต่คุณดูค่ะคนที่พังเพราะฉันนะใครสเลเตกับเมลีเอาออกมาอีกยิ่งคุณเอาออกมามันยิ่งเห็นว่าคุณสองคนน่ะใจมันซามได้ที่ขนาดไหนคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ ตอนนั้นที่คุยคุณเสนอเขา เขาก็พูดอยู่ชัดเจนในไลฟ์ทุกอย่างเวลาเขาจะทำอะไรกับคุณเขาเอาไปออกไลฟ์หมด เอาแชทไปให้ชี้ว่าสาวิตรีเคยขออีหอกหักสักกระเบือขอกางเกงสามสิบตัว สาวิตรีใช้คำว่าขอ กับการนี้เป็นปกติอย่างที่บอกอะถ้าใครซื้อของดิฉันว่าแม่แม่พี่ๆหลายคนที่ซื้อของเป็นลักษณะเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็ บอกให้เขาว่าแล้วแต่เขาจะเอาไปแจกใครก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยมีไหมคะถ้ามีถ้าถ้ามีพี่ๆแม่ๆหรือใครๆที่มีลักษณะซื้อเป็นก้อนใหญ่แล้วก็แล้วแต่เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยส่งตีนมาหน่อยค่ะขอสักตีนหนึ่งแล้วกันนะคะ มันจะมีลักษณะคำพูดของสาวิตรีที่ว่าหนูขอนะคะดิฉันก็โดนอีนี่ก็ขอมาขอห้าพันหนูขอไปเหมาก๋วยเตี๋ยวห้าพันนั่นคือเงินที่ดิฉันบอกว่าให้เขาเอาไว้ทำกิจกรรมทำบุญตามอัธยาศัยเวลาเขาจะเอาไปทำอะไรเขาก็จะมาบอกว่าขอเอาไปอย่างนั้น <coughs> ใช่ใช่ค่ะ แม่สาบอกว่าสั่งของแล้วให้แจกในไลฟ์พอจ่ายเงินเสร็จเราก็บอกว่าขอเอาไปแจกตรงนี้นะมันเป็นการแจ้งใช่มันเป็นลักษณะการแจ้ง ไอ้ที่สั่งของแล้วคือไม่เอาแต่จะให้เอาไปแล้วแต่เอาไปแจกอะไรให้ให้คนรู้ให้คนเห็นตามอัธยาศัยเวลาเขาจะเอาไปเขาก็จะต้องไปบอกว่าเดี๋ยวขอเอาไปตรงนั้นเดี๋ยวขอเอาไปตรงนี้บางทีมันอาจจะเป็นการแจกสมมติว่าของมันเยอะเออเดี๋ยวแจกงานนี้สิบห้ามาแจกงานนี้เขาก็ต้องนั่นคนลึกลับมาตีนมามึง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 เคยหรือ <laughs> เนี่ยอย่ามั่วนิ่มส่งตีนนะยะเธอเธอเคยเนี่ย เนี่ยไอ้เนี่ยพอเรียกตีนปุ๊บนี่จะต้องมาทันทีอะมันเป็นยังไงจ๊ะ <laughs> คุณหนึ่งก็ตีนมาให้บอกนะ ใช่ใช่เห็นไหมคะดิฉันก็ถ้าอย่างนี้ดิฉันก็โดนของเหมือนกันแต่เป็นสิ่งที่เรามอบเอาไว้แล้วก็แต่แล้วแต่เขาพอจะเอาเขาจะทำอะไรเขาก็มาบอกเราว่าเขาจะไปทำอันนั้นอันนี้นะมันอยู่ในรูปฟอร์มของคำว่าขอ คือไม่ใช่เป็นลักษณะที่เอ้ยแม่อันนี้ห้าพันนะหนูเอาเตี๋ยวแล้วนะอันนั้นมันจะดูแข็งเขาก็เลยใช้ว่าหนูขอเอาไปตรงนี้ตรงได้ไหมเผื่อไอ้เจ้าของเงินอาจจะบอกเอ้ยเตี๋ยวฉันไม่ชอบอะเออตำปูปลาร้าดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเขาถึงใช้คำว่าขอนี่ไอ้ไอ้พวกที่ <laughs> มั่วนิ่มส่งตีนนะไม่เอานะยะ ใช่เรื่องแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เขาเป็นพยานได้แล้วเขาพูดอะไรเขาก็พูดอะไรคุณพี่อรดาไม่มาสักตีนเหรอคะน้องทวินหามากถ้าได้สักตีนจากคุณพี่น้องจะกราบขอบพระคุณค่ะถือว่าเป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีอย่างยิ่งในชีวิตของน้องได้ส้นตีนจากคุณพี่อรดา คุณคิดบอกให้น้องเมฆมันเก็บกดใช่ไหมคุณสัญชัยสวัสดีค่ะ คุณนันก้าอยากหาลูกตีน นี่เห็นไหมเห็นไหมทำให้ เอฟ ซี เราจะต้องไปขยันเฮ้ยตีนมืออยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยต้องมันมีทุกคนแหละค่ะมันจะต้องเรียกหา คุณสัมพันธ์บอกมันไม่มีตีน คุณสัมพันธ์คุณเป็นเป็นพวกนั่งติดโซฟาไม่มีตีนไม่มีขาแบบฉันใช่ไหมคะ คุณเดี่ยวสวัสดีค่ะอันนี้เห็นไหมคะยิ่งเอาออกมามันยิ่งตลกเฮ้ยไปหาว่าเขาขอเออได้มาแล้วมาแล้วคุณลิซ่าใช่ไหมเออเนี่ยตีนมาแล้วมาแล้วคุณน้ำพรสวัสดีค่ะยิ่งเอาออกมามันยิ่งเห็นว่าสาวิตรีเป็นคนนอบน้อม แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาไอ้ที่พูดทุกอย่างมันออกอยู่หน้าไลฟ์หมดอยู่แล้วจะไปเอา จะไปเอา แชทเอาอะไรมาเปิดยิ่งทำให้การเอาแชทมาเปิดทำให้เห็นว่าโอ้โหไอ้ผู้หญิงเจ้าของแชทนี่นะ ซามได้ที่เลยนะต้องการจะ discredit เขาแต่คือซามไม่คนเราบางคนแม่งซามอย่างเดียวแล้วมันฉลาดแต่บางคนซามแล้วแม่งโง่ด้วยนะคะไอ้ที่เอาออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย ด่าตัวเองล้วนๆเผยให้เห็นความชั่วของตัวเองล้วนๆกูมีเงินพอกูไม่ได้อย่างใจเพราะฉะนั้นกูฟาดมึง กูจะเอาออกมาแฉให้หมด คนอย่างนี้ต่อไปใครจะคบ คนอย่างนี้ต่อไปใครจะคบ ถ้าทีมงานพวกเขาผิดใจกันไม่อยากจะคิดจริงๆค่ะจริงๆแล้วดิฉันคิดว่ามีโอกาสที่สองสาวจะผิดใจกันอยู่พอสมควรเพราะว่า คนหนึ่งพูดในลักษณะที่ว่า ฉันพยายามห้ามเขาแล้วนะสเลเตเนี่ยมาเล่าให้ดิฉันฟังว่าเมรีเนี่ยมีความไม่พอใจอะไรหลายๆอย่างในตัวสาวิตรีก็มาเล่าให้เขาฟังมีความคิดว่าสาวิตรีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาก็รับฟังแต่บางอย่างเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ชี้แจงไปนั่นก็คือเหมือนกับไปกองไว้ว่าไอ้ต้นเหตุนะนะมันเป็นเมรีนะไม่ใช่ฉันฉันแค่รับฟังแล้วฉันก็รู้สึกอึดอัด ว่าทำไมไม่ไปคุยกันเองเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสเลเตจะลอยตัวนิดนึงเหมือนกับแจ๊สที่ลอยตัวว่า คุณสาลีสวัสดีค่ะแจ๊สที่ลอยตัวว่าฉันฉันฉันไม่รู้นะเออฉันคุยกันแค่สองคนถ้าใครเอาออกไปคุณกมลวรรณสวัสดีค่ะ อ้าวมาอีกแล้ว ป้ายันคะทำไมแม่น้องจึงชอบนินทาผู้ใหญ่ใจดีหลังบ้านคะ มีคนไหนบ้างคะมีคุณแนนก้ามาก็โอ้โหออกมาเต้นทันทีคือได้โอกาสได้โอกาสแล้วนะได้โอกาสจะออกมา มันจะมีอย่างนี้เยอะค่ะไม่ต้องดูอะไรเมื่อวานนี้เออน่าจะเป็นไลฟ์ของอีเถิกเมื่อวานหรือเมื่อเช้าไม่แน่ใจยังไม่ทันได้ดูนะคะ อีเถิกก็พูดไปไลฟ์ไปอะไรของเขาปกติเนี่ยนะคะไอ้เคก็เข้าไปเข้าไปทำนองว่าเขาไลฟ์ขายของเข้าไปทำนองว่ามี เอฟ ซี ด่าไหมส่งของช้าเคยไปนินทา เอฟ ซี อะไรอย่างนี้ไหม อีเถิกก็เลยดักทางเหมือนกับคือรู้ว่าเข้ามายิงคำถามถ้านางตอบแล้วนางไปพาดพิงอะไรเดี๋ยวนางก็จะโดน เอฟ ซี สาวิตรีถล่มเอาอีก จนเขารู้พวกนี้จะมีลักษณะสร้างคอนเทนต์อย่างนี้ค่ะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อให้เป็นคำถามแล้วพอใครตอบเป็นการพาดพิงแล้ววิธีนี้ไม่ได้ใช้แต่เฉพาะไอ้เคคนที่ทำมาหาแดกอยู่ด้วยกันเอาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปไปตั้งแล้วก็ไปดูดคลิปเอานู่นเอานี่มาใครจะประจานใครใครจะแฉใครบอกเลยนะคะว่าลดตัวลงไปมั่วกับไอ้เคนี่นะคะเหมือนเป็นผู้หญิงชั้นต่ำเลยนะ แบกระดินชิบหายเลยนะจะบอกให้ ก็รู้อยู่เป็นยังไงยังไปแบกระดินยังลดตัวลงไป อันนั้นก็ใจได้เหมือนกันใจซามใช้ได้นะคะบอกเลย เข้าไปปั่นให้ทะเลาะกันใช่ค่ะ ทีนี้ไอ้วิธีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงเรื่องสองสาว มันจะมีอย่างนี้ จะมีคนบางคนที่ดิฉันมองว่าเป็นคนถักโครเชต์นะคะ เส้นไหมเส้นเดียวเนี่ย แล้วสามารถจะถักร้อยเรียงให้มันเป็นนั่นเป็นนี่เป็นเป็นนู่นคุณวิมลทิพย์สวัสดีค่ะ คุณจูนนะคะ คุณนิตยาค่ะสวัสดีค่ะ ป้ามนค่ะสวัสดีค่ะ คุณอาสายสวัสดีค่ะ คนที่ถักโครเชต์เนี่ยจะใช้วิธีแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ เข้าไปชวนคุย แล้วถ้าเกิดเราหลุดเมาส์มอยหรือ คุณเคยเจอไหมคะเพื่อนไอ้ประเภทที่ว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยเธอว่าไงแปลกไหม ถ้าเราบอกเออก็แปลกๆนะแล้วคุยไปคุยมากลายเป็นเรานินทาอยู่คนเดียว แต่ไอ้คนเริ่มนะใคร เคยเจอไหมคะ อีประเภทเนี้ย จะเข้าไปคุย เออเธอไอ้เรื่องนี้ว่าไงเหรอเออสวนสวนยางน้อยว่ายังไงเหรอเออมีมีอะไรมาปรึกษาพี่ได้นะ แล้วก็คอยเข้าไปถามว่างป่ามีอะไรคุยกับพี่ได้นะ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่ค่ะ เข้าไปแล้วก็ไปนำคุยนำเรื่องนั้นเรื่องนี้มา แล้วถ้าเราคุยด้วยไปไปมาๆแล้วกลายเป็นเรานินทาอยู่คนเดียว เพราะเวลาเอาแชทออกมามันจะมีช่วงจังหวะที่เราก็เออมันจะมีคนเปิดหัวจั่วหัวมา แล้วพอเราเมามันแล้วก็คือเราก็พูด ในสิ่งที่เออเรารู้สึกเออมันก็แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยไป แต่เวลาแชทออกมันจะไปแคปอยู่ตรงจุดหนึ่งเท่านั้นเอง ในส่วนที่ดิฉันเอามาเนี่ยนะคะจะเห็นเดี๋ยวก็จะบอกว่าเนี่ยมึงก็ทำเหมือนกันอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันอ่านตลอดแล้วบางอันมันมีคำที่ไม่สมควรแล้วมันไปพาดพิงเกี่ยวกับคนอื่นมากไปดิฉันก็จะไม่เอามาจะเอาเฉพาะตรงจุดที่ พูดถึงอย่างเช่นแจ๊ดมาบอกว่าไหนมีหลักฐานตรงไหนว่าแจ๊ดพูด ฉันก็เลยต้องเอามาถ้าแจ๊ดไม่ได้พูดแจ๊ดก็ต้องไปถามคนนี้ว่าเอาไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง เขาจะกำกับว่าแจ๊ดเล่าแจ๊ดเล่าแจ๊ดเล่านะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ดิฉันกราบขอโทษคุณกนกกรก่อนนะคะได้เห็นดิฉันไม่ทันได้เห็นแชทคุณกนกกรเอ่อแต่มีคนเอามาให้ดูแล้วคุณกนกกรเข้ามาเข้ามาเข้ามาเม้นไม่ใช่แชทเข้ามาคอมเมนต์เมื่อวานนี้นะคะก็ไอ้เรื่องที่ มีการไปบอกว่าสาวิตรีเนี่ยไปยืมเงินผู้ใหญ่ใจดีคนที่ตั้งแต่แรกๆเลยซื้อของ เยอะแยะมากมายก่ายกองอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะแต่ในนั้นเขาเขียนว่ากนกพรตัวดิฉันเองก็ไม่รู้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกแล้วเขาก็กำกับว่าดิฉันก็ยังตกใจว่าเฮ้ย สาวิตรีนะไปยืมเงิน เขาก็กำกับมาว่าแจ๊ดเป็นคนเล่า ทีนี้เรื่องนี้ <coughs> มันมีรายละเอียดระบุมากกว่านั้นนะคะมันมีระบุเงินช่วยงานน้องชมพู่ สามหมื่น เงินนั้นมันอยู่ในซองค่ะ คนที่จะรู้ว่าจำนวนในซองมันสามหมื่น มันจะต้องเป็นคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆและร่วมอยู่ตรงนั้นก็คือใครเมรีใกล้และร่วมอยู่ตรงนั้นก็คือใครเมรี เมรีไปร่วมงานแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้รู้ว่า คุณ เอฟ ซี คนนี้ ช่วยงานมาสามหมื่น แต่ถึงเวลามาเล่ามาบอกว่าแจ๊ดเป็นคนเล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องดูแล้วว่าระหว่างสองสาว ใครเล่า ใครเป็นคนถักทอเส้นตกลง รวมหัวกันหรือคนหนึ่งถูกปั่น แต่ที่แน่ๆไอ้คนที่ตะเวนไปว่าไงเหรอเออเรื่องนั้นเป็นไงบ้างมีอะไรคุยกันได้นะก็จะเป็นสเลเต แต่เวลาสเลเตมาเล่า พูดตรงๆสเลเตถ้าอยากจะเข้ามาก็เข้ามานะคะ เขาเล่าว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้เห็นสลิปหรอกนะว่าเป็นล้านจริงไหม เมรีเป็นคนบอกว่าช่วย แต่ในส่วนตัวเขาเขาเชื่อเมลีเพราะว่าเมลีเนี่ยไปอยู่ด้วยเป็นเดือนไปตอนนั้นดิฉันก็ไม่ได้นับว่าเขาไปอยู่ไปไปกินไปอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่นะคะเพราะไม่ได้ไม่ได้ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแม่นอกไส้แล้วก็ติดตามเฉพาะในส่วนของคดี เขาบอกว่าเนี่ยไปอยู่เป็นเดือนเขามีความผูกพันเขารู้จักกันมาก่อนเขาช่วยเหลือกันมานานเขาก็เลยเชื่อว่ามันต้องเป็นล้านจริงๆแต่เขาก็ไม่เคยได้เห็นหลักฐานแต่เชื่อ แม่น้องชมพู่บอกว่าสิบเอ็ดวันนั่นแหละค่ะแต่ ตอนที่เขาบอกเขาเขาใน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 ที่เขาคุยกับดิฉันเขาบอกว่าเขาอยู่กันเป็นเดือนคือจะจะจะแสดงให้เห็นว่า เขารู้มากกว่าดิฉันแน่นอนเพราะว่าเขาสนิทสนมกันมานานไปอยู่ไปกินกันคือคลุกคลีกันเป็นเดือนอะไรทำนองนี้ในขณะที่ดิฉันเป็นแม่นอกไส้แต่อยู่ห่างจะมีคำลักษณะอย่างนี้บ่อยๆว่าเรื่องคดีเรื่องข้อกฎหมายดิฉันอาจจะรู้มากกว่าแต่ถ้าเรื่องชาวบ้านเขารู้มากกว่าถึงขนาดที่ว่ามาถามดิฉันว่าเรื่องป่าแหว่งเรื่องเงินจำนวนนั้นนี้เนี่ยรู้มาจากไหน ขอให้ขอถามตรงๆถามตรงดิฉันก็ตอบตรงค่ะคือใครถามอะไรดิฉันตอบตรงตอบความจริงตรงนี้ไปหมดก็ตอบไปตรงๆ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอไปสืบก่อนนะเดี๋ยวเขาจะไปสืบกับชาวบ้านเรื่องปักป้ายเรื่องอะไรพวกเนี้ย สวนยางน้อยก็เหมือนกันเขาจะขอไปสืบดิฉันอยากจะบอกว่าบางทีน่ารำคาญมากเลยเรื่องสวนยางน้อยตอนที่ฉันทำกูทำของกูเหมือนจะอยู่แต่คนเดียว พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วคนนั้นจะไปสืบให้คนนั้นจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ